กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงที่มุ่งหวังให้เกิดการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการผลิตภาคเกษตรกรในระดับหมู่บ้านมีการจัดทำแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้าในการเข้าถึงแหล่งทุนจากสถาบันการเงินตลอดจนเข้าถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่จำเป็น กาแฟดอยลางจากอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เป็นพืชที่มีเอกลักษณ์มีความหอมจากดอกไม้ป่าในธรรมชาติด้วยความสูง 1,200 เมตรจากระดับน้ำทะเล พื้นที่การเพาะปลูกกาแฟของดอยลางเป็นส่วนหนึ่งของเขตอุทยานดอยผ้าห่มปก ซึ่งมีความเหมาะสมหลายปัจจัย จึงมีความเป็นกาแฟที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ปัจจุบันสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมีทั้งสิ้น 38 รายมีพื้นที่ปลูกกาแฟมากกว่า 300 ไร่ที่ตั้งกลุ่มตั้งอยู่ที่บ้านปางต้นเดื่อหมู่ที่ 9 ตำบลแม่อายโดยจากการดำเนินการดังกล่าวนำมาสู่การคัดเลือกหมู่บ้านเข้าสู่การยกระดับเน้นการผลิตให้ได้มาตรฐานซึ่งได้มีการสนับสนุนโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตเกษตรมูลค่าสูงโดยมีคณะทำงานนายอำเภอแม่อายนางสลีนยาคำพาแก้วเป็นประธานคณะทำงานและมีนายเอกนรินทร์ปินทนาเป็นรองประธานดำเนินการประชุมและดำเนินการจัดเวทีประชุม ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการและทุกภาคส่วนในพื้นที่ เพื่อให้การสนับสนุนและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรพัฒนาสินค้า ร่วมแก้ไขปัญหาให้สอดคล้องกับการตลาดรวมถึงการจัดทำแผนธุรกิจเพื่อนำเสนอแก่แหล่งเงินทุนโดยการบูรณาการของส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนในพื้นที่ รวมถึงติดตามการดำเนินงานของโครงการเพื่อการขับเคลื่อนระดับอำเภอ มีการคัดเลือกอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านจำนวน 3 รายเพื่อติดตามจัดเก็บ ปรับปรุงข้อมูลด้านการเกษตรร่วมกับการถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีการแจ้งเตือนสถานการณ์เกษตรและการดำเนินการตามแผนพัฒนาการเกษตรให้บรรลุวัตถุประสงค์ซึ่งสินค้าที่สำคัญของกาแฟดอยลางได้แก่ กาแฟเชอรี่กาแฟกะลา สารกาแฟ เมล็ดกาแฟคั่ว กาแฟคั่วบด กาแฟดริปบรรจุซอง ภายใต้แบรนด์ กาแฟดอยลาง เพื่อบรรลุเป้าหมาย ให้เกษตรกรสามารถขับเคลื่อนแผนธุรกิจรายย่อยได้มากกว่าร้อยละ 80 สามารถยกระดับรายได้เกษตรที่เข้าร่วมโครงการได้มากกว่า 180,000 บาท ต่อคนต่อปี โดยมีรายได้เงินสุทธิทางการเกษตรเพิ่มขึ้นร้อยละ 5 ต่อปี การดำเนินการเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้ากาแฟ โดยโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือเกษตรกรในพื้นที่ ซึ่งจะเป็นผู้ขับเคลื่อนตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงการตลาด ซึ่งบัดนี้กาแฟดอยลางจากบ้านปางต้นเดื่อ หมู่ 9 ตำบลแม่อาย อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ มีแผนงานโครงการสำหรับขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง พร้อมเพื่อการบรรจุในแผนพัฒนาหมู่บ้าน และพร้อมให้ทุกภาคส่วนบูรณาการนำโครงการไปขับเคลื่อน เพื่อแก้ไขและพัฒนาสินค้ากาแฟของหมู่บ้านให้มีมูลค่าสูงขึ้นตามเป้าหมาย กาแฟดอยลาง กาแฟที่คุณคู่ควร